จุงเกะ จุมเรียบสรูสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็ พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาดู เด็กๆเขาเล่นกัน สนุกเขาแล้วครับนี่ มา กัดไม้ให้ดีดเล่นนะครับสนุกเนี่ยเล่นมาสักพักใหญ่แล้วเนี่ย บัวน้อยมันก็เหมือนเด็กน้อยนะครับ มันก็หาเรื่องเล่นสนุก อีกตัวหนึ่งก็มดกินฟาง ตัวนี้ก็มากัด เล่นไม้ให้มันดีดเล่นนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะครับของลูกวัว ตอนนี้ก็ใส่หญ้าใส่ น้ำนะครับให้กินแล้ว กินเสร็จก็ออกมาตากแดดเดินเล่นนะครับนี่ ส่วนแม่แม่และพี่ก็อยู่ฝั่งนี้กำลังกินอยู่ ในการทำข้อกนะครับของผมนี่ก็ จะแบ่งคอกนะครับเป็น สามส่วนนะครับนี่ ส่วนทางนี้สำหรับไว้ตัวเล็กนะครับนี่ให้ตัวเล็กมา แล้วก็มีตี ช่องไว้ ไว้จะจับผสมและจับฉีดยานะครับตัวนี้ ส่วนระหว่างข้อนะครับนี่ข้อแรกฝั่งข้างหน้าเราก็จะมีที่แล้วมีประตูกั้นไว้นะครับ จะไม้ขัดกั้นไว้นะครับห้ามตัวใหญ่เข้าไป ก็คือเวลาให้หญ้านะครับตัวเล็กเราให้หญ้านี้ก็เราก็จะแยกตัวใหญ่ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ทีนี้ ก็ถ้าไม่งั้นมันจะแย่งกินตัวเล็กหมดนะครับ ส่วนล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกเล็กๆนะครับอาจจะเป็นล็อกเผื่อสำหรับว่าแม่ลูกอ่อนอะไรอยู่นะครับนี่ก็จะกั้นได้นะครับจะมีประตูกั้นอีก ล็อกหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกทางในนี้ก็จะเป็น คอกใหญ่นะครับก็จะไว้ขังพวก วัวสาววัวรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็แยกกันไว้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ การทำไว้อย่างนี้มันก็สะดวกและง่ายนะครับเวลาที่เราจะให้อาหารนะครับให้หญ้าให้ฟางวัวนะครับ ตัวไหนที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราก็แยกมาไว้ซึ่งล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็ให้กิน ส่วนพวกตัวที่แข็งแรงแล้วก็ไว้อีกคอกหนึ่งนี้นะครับเราจะมีที่กั้นไว้ประตูกั้นไว้ตรงนี้นะครับ มันจะไม่แย่งกันกินนะครับถ้าปล่อยให้มันกินด้วยกันนี้บางตัวไม่แข็งแรงหรือว่าตัวเล็กอะไรนี้ก็จะกินไม่ทันเขา เราถ้าเราแยกไว้เป็นล็อกๆอย่างนี้นะมันก็จะสะดวกเรานะครับ เวลาที่เราจะให้อาหาร เราจะแบ่งอาหารให้ กินได้เท่าๆกันนะครับเนี่ยอย่างตัวน้อยนะครับ เราก็จะแยกมาล็อกนี้เลย อย่างช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ฤดูทำไร่ทำนาแล้ว ตัวเล็กนี่เราก็จะไปหาหญ้านะครับ เกี่ยวหญ้า ตามนานะครับ มาให้กิน ตอนนี้หญ้ายังขึ้นไม่เยอะนะครับ ช่วงเดือนพฤษภานะครับช่วงปลายเดือนพฤษภาก็ฝนมาสองสามรอบแล้วนะครับหญ้าก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวได้เล็กน้อยๆเราก็เอามาให้ตัวเล็กไว้กินนะครับ แล้วก็จะเสริมฟาง ไปอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนพวกตัวใหญ่ก็จะแยกให้กินฟางอย่างเดียวนะครับ ฟางเราก็จะแยกให้กินอยู่คนละล็อกละล็อกอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันการที่วัวจะแย่งอาหารกันกินนะครับ แล้วจะได้กินกันไม่ทั่วถึงนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นการจัดการระบบคอกนะครับ เผื่อ หน้าเผื่อหลังไว้นะครับนี่ มันจะสะดวกมันจะง่ายเวลาเราจะแยกวัวแยกอะไรออกจากกันเนี้ยครับ มันก็จะง่ายเรานะครับนี่ก็จะมีไม้ไว้ ดึง ลากไป ขัดไว้นะครับนี่ มันจะไปเข้าก็ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ การใช้งาน อันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางนะครับให้ เอฟ ซี แต่บางท่านก็ ที่เป็นมืออาชีพนะครับเลี้ยงมานานแล้วก็คงจะรู้นะครับ แต่ว่าในหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่ครับคนที่เลี้ยงมานานมีวัวเยอะๆนะครับ ซึ่งไปดูคอกเขาแล้วเขาไม่ได้มีการจัดการระบบจัดการแบบนี้ไว้นะครับ คือก็จะขังรวมกันเป็นคอกใหญ่ไปเลยนะครับ เวลาจะจับฉีดยาหรือจะแยกวัวป่วยหรืออะไรเนี่ยครับ มันก็จะยากลำบากหน่อยนะครับ แต่ของผมนี่ตอนนี้ก็มีตัว แม่อยู่สามแม่นะครับ มีลูกน้อยอยู่สองตัว ก็ตัวแม่สองตัวนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับ รอเช็คอยู่ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัวแม่สาวนะครับ อายุเกือบสองขวบแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผสมนะครับ มันยังไม่ติดสัด ก็รอสังเกตอาการไปเรื่อยๆนะครับ ติดสัดเมื่อไหร่เราค่อยผสม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะครับ ที่เก็บที่เป็นรางหญ้า ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บฟางนะครับ ก็อยู่ติดๆกับคอกนะครับ ด้านที่อยู่ติดคอกแล้วก็ตีไม้ให้มันมิดชิดแน่นหนาหน่อยครับป้องกันวัวที่จะล้วงเข้าไปกินดึงมากินนะครับ นี่ก็เก็บไว้อยู่ประมาณไม่เยอะนะครับร้อยกว่านะครับสำหรับฟาง มันก็กินไปพร่องไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับมาดูฝั่ง คอกตัวน้อยนะครับ ที่เรา ทำรางหญ้าไว้ให้นะครับ เราก็จะใส่ไว้ในรางหญ้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดประตูไว้นะครับ ตัวใหญ่ก็จะมาหา ตัวน้อยได้นะครับช่วงนี้ เราก็จะแบ่งล็อกไว้ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับ นี่ก็ง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็ ตีช่องไว้นะครับ ให้มันสามารถล้วงคอมากินน้ำได้นะตอนนี้ผมก็ใช้ กระบะปูนนะครับ ซึ่งซื้อมาใช้งานก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรอีกก็เลยเอามา ใช้เป็น กระบะใส่น้ำไว้ให้วัวกินนะครับ อันนี้คือเป็นล็อกแรกนะครับ ล็อกของวัวน้อยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นล็อกสำหรับวัวแม่ลูกอ่อนนะครับนี่ ซึ่งสามารถมีประตูปิดกั้นนะครับ ตรงนี้เราจะมีไม้ขัดปิดกั้นได้นะครับ กับฝั่งที่จะลอดไปทางวัวคอกวัวน้อย แล้วก็มี ประตูนะครับ ไม้ขัดปิดได้อีกนะครับ ก็ช่องนี้ก็จะมีแค่รางรางหญ้านะครับ นี่แล้วก็มา ฝั่งคอกตัวใหญ่นะครับ ก็จะมีรางหญ้านะครับนี่มีกระบะไว้แต่ใส่ให้กินหัวอาหาร ก็เป็นการจัดการระบบจัดการแบบง่าย ๆนะครับ แต่ก็ได้ผลนะครับ เราสามารถทำให้เราง่ายนะครับ ส่วนฝั่งคอกตัวใหญ่นี่ก็จะมีช่องนะครับ มี บ่อปูนนะครับ บ่อวงนี้ไว้ใส่น้ำให้กินนะครับ นี่ อันนี้เราก็เปิดน้ำประปานะครับ มาให้กินนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะคิดว่าจะทำรางรางน้ำนะครับให้มันไหลมาแล้วก็ไหลลงมาใส่ในท่อนี้ไว้นะครับเราก็จะประหยัด ทางด้านน้ำประปาไปได้นิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงหน้าฝน ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องขังคอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพื้นที่เพาะปลูกเราก็ทำการเพาะปลูกไป หมดแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะปล่อยลงทุ่งได้แบบแต่ก่อนแล้วนะครับเราก็ ขังคอกให้กินฟางนะครับ กินหญ้านะครับเป็นบางวันที่พอหาได้ก็จะมาผสมให้กินบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่เอามาให้ เอฟ ซี ช่องบ้านนอกเสราะกราวนะครับ by Siraphob ได้มาดูนะครับ นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการบริหารจัดการคอกงัวของเรานะครับ นี่เราต้องคิดเผื่อหน้าเผื่อหลังไว้ด้วยนะครับว่า เออเราจะ บริหารจัดการวัวยังไงนะครับวัวน้อยก็แยกมาอีกคอกหนึ่งนะครับ มีประตูเปิดปิดเข้าออกได้นะครับ เราจะแยกไว้ขังไว้เฉพาะช่วงที่เวลากินหญ้านะครับ เราก็จะไม่ให้ตัวใหญ่มาแย่งนะครับพอกินเสร็จเราก็จะเปิดออกนะครับ ให้ไปมาหาสู่ไปกินนมกินอะไรของแม่ได้นะครับ ฝั่งโน้น นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ก็จะเป็น ล็อก ไว้ที่เราสำหรับ จูงวัวเข้าสำหรับผสมเทียมหรือว่าจะเป็นการฉีดยาอะไรนี้นะครับเราก็ทำเผื่อคิดเผื่อไว้นะครับ บางข้อนะครับไม่มีนะส่วนใหญ่ว่าไม่มีนะครับจะเป็นการล็อกมัดติดอะไรไว้เลยนะครับถ้าทำได้แบบนี้ก็ก็จะดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการคิดเผื่อไว้แล้วนะครับก็เป็นแนวทางมาให้ เอฟ ซี เผื่อได้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศวัวที่เลี้ยงอยู่ในคอกนะครับ เอามาฝาก เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอลา เอฟ ซี ไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ